มีสองอย่างที่ติดตัวเราไปตลอด คือความดีกับความชั่วเท่านั้นเอง ยึดมั่นมากก็ทุกข์มาก ยึดมั่นน้อยก็ทุกข์น้อย ความดีที่เราทำจะหอมตามลมและทวนลม พึงระลึกอยู่เสมอว่า ความดีสวยงามเสมอ พูดดีอาจพบกับความสำเร็จ พูดไม่ดีอาจพบกับหายนะ คำพูดที่ไม่เป็นมงคล อย่าฟัง เพราะอาจทำให้เราเป็นทุกข์ได้ คำพูดที่เป็นมงคล ควรฟัง เพราะอาจทำให้เราเป็นสุขได้ คนมองโลกในแง่ดี จะมีความสุขเข้ามาในชีวิต คนมองโลกในแง่ร้าย จะมีความทุกข์เข้ามาในชีวิต อุปสรรคเป็นเหมือนเงา ที่มักจะใหญ่ตามความสำเร็จ เพราะฉะนั้น คนแท้ไม่ท้อ คนท้อไม่แท้ ชีวิตที่ขาดเป้าหมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับเรือที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทร ที่ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝั่งได้อย่างไร ความทุกข์อยู่กับเราได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็จากไป ความสุข ความทุกข์ เป็นเพื่อนหยอกล้อกันเล่น อะไรที่ตัดสินใจลงไปแล้ว จงยอมรับผลของการตัดสินใจนั้น ว่าจะดีหรือร้าย เพราะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่สามารถเรียนรู้จากมันได้ เรียนรู้ทุกอย่างอย่างเข้าใจ แล้วเราจะไม่เป็นทุกข์